โรงเรียนวัด manorom สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม ขอนำเสนอนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ชุด นาฏยนารีศรีปัทมะ
ที่มาและความสำคัญ นางทิพย์เกสรเป็นตัวละครในวรรณคดีเรื่องลักษณวงศ์ นางเกิดในดอกบัวเป็นผู้หญิงที่มีความสวยงามและมีกลิ่นกายที่หอม ชายใดได้พบก็นึกรักและหมายปองแย่งชิงตัวนาง นางทิพย์เกสรต้องเดินทางลำพังในป่าเพื่อตามหาพระลักษณวงศ์ เทวดาเกิดความสงสารว่าจะเป็นอันตรายจากความสวยของนาง จึงแปลงให้นางเป็นพราหมณ์ชื่อเกสร ถ้านางถอดแหวนก็จะกลับเป็นผู้หญิงดังเดิม แรงบันดาลใจ การสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ ได้รับแรงบันดาลใจจากความชื่นชอบในวรรณคดีไทยของท่านสุนทรภู่ เกี่ยวกับนางในวรรณคดีที่มีความเป็นมาเกี่ยวกับดอกบัว มีรักมั่นคง นางทิพย์เกสรเป็นอีกหนึ่งนางที่รักมั่นคงต่อสามี ยอมลำบากออกตามหาชายผู้เป็นที่รักเพียงลำพัง ในที่สุดได้พบกันแต่สุดท้ายได้กลายเป็นโศกนาฏกรรมความรัก กำหนดกรอบแนวคิด ผู้สร้างสรรค์ผลงานสมมติให้นักแสดงเป็นกลิ่นกายหอมของนางทิพย์เกสรที่ส่งกลิ่นหอมติดตัวนางไปทุกที่ ผู้สร้างสรรค์ผลงานต้องการนำเสนอการแสดงตอนที่นางทิพย์เกสรออกเดินในป่า เพื่อตามหาพระลักษณวงศ์ด้วยหัวใจที่เศร้าหมอง ขณะเดินทางก็ได้ชมดอกไม้แมกไม้นานาพันธุ์สวยงามและสัตว์ต่างๆในป่า ทำให้นางได้เพลิดเพลินรื่นเริงใจและรู้สึกผ่อนคลายความเศร้าในเวลานั้น ขณะเดียวกัน นายพรานได้กลิ่นหอมเช่นกันจึงตามกลิ่นนั้นไปเห็นนางรูปงามอยู่ไกลๆ จึงจะรีบเข้าไปหา นางทิพย์เกสรรู้ตัวว่ามีชายอื่นพบเห็นตน นางตกใจมาก เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตน นางจึงรีบสวมแหวนที่เทวดาให้ แปลงกายเป็นพราหมณ์เพื่อปกปิดรูปร่างหน้าตาที่แท้จริง นายพรานเมื่อตามมาถึงกลิ่นหอม ก็พบแต่พระผู้หนึ่งชื่อว่าเกสร สื่อการแสดงออกมาในรูปแบบระบำ ใช้การเคลื่อนไหวร่างกายผสมผสานนาฏยศัพท์และภาษาท่านาฏศิลป์ ลำดับการแสดง ผู้สร้างสรรค์ผลงานได้แบ่งการแสดงออกเป็นสามช่วงคือ ช่วงที่หนึ่ง เปิดตัวนางทิพย์เกสรผู้ซึ่งเกิดจากดอกบัว ช่วงที่สอง นางทิพย์เกสรเดินทางในป่าเพื่อไปตามหาพระลักษณวงศ์ ตอนอยู่ในป่าได้เพลิดเพลินชมธรรมชาติและสัตว์ต่างๆมากมาย ช่วงที่สาม เมื่อคนพบเห็นนาง นางรีบแปลงกายเป็นพราหมณ์เพื่อปกปิดตัวตนที่แท้จริง ดนตรีที่ใช้ บรรเลงดนตรีไทยเครื่องสาย กระบวนท่ารำ ใช้ท่านาฏยศัพท์ภาษาท่าสื่อความหมายและความรู้สึกอารมณ์ เครื่องแต่งกาย ใช้ชุดนาฏศิลป์ไทยประยุกต์ สีชมพูแทนสีกลีบของดอกบัวสวยหวาน สีฟ้าแทนความสดใส อุปกรณ์ประกอบฉากการแสดง ดอกบัว ฉากดอกบัว ฉากป่า ขอเชิญรับชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ชุด นาฏยนารีศรีปัทมะ
ตามตำนานเทพธิดา ผู้มาเกิดถือกำเนิดปัทมา โสภา สัน ทิพเกสรผู้งามเลิศดังนวลจันทร์เอ่ยกลิ่นกายนั้นหอมหวนชวนเอ่ยแย่งชิง ครั้งเมื่อนางเศร้า ใจ ในไพรป่า ออกตามหา สามี ที่รักยิ่ง ก็ชื่นชมพนาไพร นางใสปริงเอ่ยหยอกล้อเล่นนกไก่กวางนางทาง ตาย นางเพลิดเพลินจิตใจ ได้ชั่วครา ก็รู้ว่า ใครมาเห็น เป็น ไม่ได้ ได้ยินเสียงคนเดินมา นั้นเป็นชายเอ่ยอันตรายเกิดแน่แท้ แก่ ตัวตน จึงสวมแหวนตามให้ไว้ แล้วกลายร่าง จากหญิงงามเป็นชายหนุ่มกะลุ่มเมื่อ ลง พรานเดินตามกลิ่นไป ด้วยใจพงเอ่ย ตามที่ตนเล่น กลับเป็น พระ